พยากรณ์ดวงชะตาเด็กหญิงอายุ 13 ปี ตาก็ไม่ค่อยดีนะ ใกล้จะบอดแล้ว <laughs> มองอะไรก็ไม่ค่อยจะเห็น เสียเวลาวิ่งไปวิ่งมา เพื่อจะหาแหล่งที่อยู่และรักษาตา ตั้งแต่ ต้นเดือนมกรา ก็จนถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เรียบร้อย มันก็เลยคาราคาซัง ความจริงเขาให้ดวงนี้มา นานแล้วล่ะ แต่ไม่มีเวลาที่จะดูให้จริงๆนะ ตอนนี้ก็พอที่จะชำระสะสางอะไรได้บ้างเป็นบางส่วน แต่ก็ยังไม่เสร็จนะ นี่ก็ จะให้กลับไปฉีดยา รักษาอาการลูกตาบวม ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ จากแพร่ไปเชียงใหม่ ก็ไกลกันพอสมควรนะ ประมาณ 200 กิโล ค่ารถ อย่างถูกก็เที่ยวละ 150 ชั้น 2 ไปกลับ 300 อันนี้คือค่ารถทัวร์ แต่ค่ารถแดง ที่วิ่งไปวิ่งมาอะไรต่างๆก็อีกส่วนหนึ่งนะ <coughs> ก็ ค่าอยู่ค่ากินอีก ก็แพง ก็เลยยัง ไม่รู้จะไปหรือเปล่า เพราะมันไม่มีสตังค์ที่จะไปรักษาตัว อาจจะต้องปล่อยไปจนตาบอดก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ ก็เอาว่าตอนนี้มีเวลาที่จะดูดวงให้ นะเมื่อวานก็น้องฟีฟ่าเขาก็โทร มาเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนนี่เขาก็ส่งดวง เด็กคนนี้มาอีกนะ ก็เลยส่งรูปมาให้ ก็เลยตัดสินใจได้ว่าอ๋อ รูปหน้าอย่างนี้มันควรจะ ตกนวางอะไรราศีอะไรนะ เด็กคนนี้เกิดวันที่ 28 ตุลา 2552 นะ เวลาในสูติบัตรก็คือ 7.56 เมื่อตัดเวลาออกมาแล้ว อยู่เกิดนครปฐมก็ตัดออกไป 20 นาทีนะ ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเกิด ตามนาฬิกานั้นมันเป็นเวลาของจังหวัดอุบล ซึ่ง เป็นเวลากลางของประเทศไทย ในขณะที่เด็กคนนี้เกิดเนี่ยเวลาที่จังหวัดอุบล มันไปแล้ว 7:56 นาทีนะ แต่ช่วงนั้นนครปฐม เวลามันยังไม่ถึง เวลาที่นครปฐมเพิ่ง 7 โมง 36 นาที มันช้ากว่าจังหวัดอุบล 20 นาที ดังนั้นเราก็ต้องใช้เวลาเกิดที่แท้จริงของเด็กก็คือ 7.36 เมื่อวางแล้วก็จะตกลัคนาราศีตุล นวางศุกร์เช่นเดียวตรงกับใบหน้านะ <coughs> ใบหน้าคือนวางศุกร์ หน้าผากแคบ หน้ากลม ริมฝีปากจะออกหนาอิ่ม ผิวก็จะสองสี รูปร่างไม่สูงหรอก ถ้าเกิดราศีพิจิกนะ คนเกิดวันพุธ เกิดราศีพิจิก เป็นราศีของดาวอังคารซึ่งเป็นกาลกินี ก็จะเป็นคนที่มีนิสัยออกจะกล้าวร้าว <coughs> มุทะลุดุดัน โมโหง่าย ฉุนเฉียวง่ายนะ ปากไว ไม่พอใจอะไรก็ด่าเลย ด่ากราดเลย คนราศีพิจิกไม่ออมเลย ปากกับใจตรงกัน ไม่เกรงกลัวใคร ค่อนข้างที่จะไม่ประนีประนอมกับใครนะ นี่คือคนเกิดวันพุธราศีพิจิก ส่วนลักษณะของเด็กคนนี้ไม่น่าจะใช่ ลักษณะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะ อารมณ์น่าจะค่อนข้างดีนะ เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเรียบร้อย ก็ไม่น่าจะเกิดราศีพิจิก ตามลักษณะก็เป็นคนราศีตุลนะ นวางที่ให้มาก็เป็นคนราศีตุล นวางศุกร์นะ มีดาวกุมลัคนา ก็คือนะ ต้องยกขึ้นมาดูนะ มองไม่เห็น มีดาวกุมลัคนาก็มีอาทิตย์พุธศุกร์ กุมลัคนาราศีตุล ถือว่าได้นรเกณฑ์ นรเกณฑ์คืออะไร นระก็คือราศีที่เกี่ยวข้องกับคนนะ เช่นเมถุนเป็นคนคู่นะ ราศีกันย์ก็เป็นคนผู้หญิง ราศีธนูเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ ก็เป็นนระเช่นเดียวกัน ราศีกุมภ์เป็นคนอุ้มหม้อนะ ราศีเหล่านี้จึงชื่อว่า นระ ถ้ามีดาวกุมลัคนาอยู่ในราศีเหล่านี้ชื่อว่าได้นรเกณฑ์นะ เป็นดาวที่โดดเด่น ดวงที่โดดเด่น มีหลายดวงยิ่งดี สำหรับดวงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะ มีดาวพุธดาวศุกร์ อาทิตย์พุธศุกร์กุมลัคนาในราศีตุลได้นรเกณฑ์ ศุกร์ก็เป็นเกษตร พุธเป็นบริวาร ก็ทำให้เป็นคนที่มีวาสนาดี มีสติปัญญาดี รับราชการมั่นคง ดวงแบบนี้จะเป็นดวงรับราชการ ดาวจันทร์ดาวพฤหัส เป็นดาวคู่ธาตุ คือดวงนี้มีดาวคู่ธาตุถึง3ดวง3คู่ด้วยกันนะ จันทร์พฤหัสคู่ธาตุ ในราศีกุมซึ่งเป็นสี นะเพราะเกิดวันพุธดาวราหูเป็นสี เมื่อพฤหัสกับจันทร์อยู่ราศีกุมก็ถือว่า มันก็โดดเด่นขึ้นมาเป็นดาวที่มีคุณธรรมมีสติปัญญาดีเป็นคนดี เอาดีเป็นคนเอาดี มีการศึกษาสูงด้วยอำนาจของดาวคู่นี้ แล้วก็ ดาวพฤหัสเป็นเดช เมื่อเดช อยู่ในราศี ซึ่งเป็นสี แก่ตัวเอง ก็ทำให้เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นคนมีชื่อเสียง ดาวพฤหัสกุมจันทร์ได้คู่ธาตุดินนะ ก็ดาวจันทร์นั้นนะจะทำให้เป็นคุณหญิงคุณนาย มีชื่อเสียงหอมหวนทีเดียว เมื่อกุมกันอยู่เช่นนี้ ก็สามารถที่จะ ประกอบอาชีพ อันทรงเกียรติเช่นเป็นอาจารย์ เป็นแพทย์ อย่างเงี้ยนะเป็นอาจารย์หรือเป็นแพทย์ที่มีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จทางชีวิตสูง ดาวอังคาร ถึงแม้จะเป็นกาลกินีก็แล้วแต่ แต่อังคารราศีสิงห์เนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่เสียหายนะ ถ้ามันจะเสียหายก็ไม่ได้เสียหาย ในเรื่องของตัวเองนะมันเกี่ยวข้องกับคู่ ดาวอังคารอยู่ราศีสิงห์ดาวราหูอยู่ราศีธนู มันรับกันและราศีธาตุไฟ ลมกับไฟ ก็ถือว่า มันจะโดดเด่นไปในด้านคู่คู่จะเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ สูง มีชื่อเสียง เป็นนายทหาร อังคารราหู จะเป็นทหารอากาศ ยศถึงพลเอกนั่นแหละแล้วก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจบังคับบัญชา ในประเทศทำให้ตัวเองเนี่ยซึ่งเป็นคุณหญิง ก็จะมีชื่อมีเสียงไปเพราะสามี แต่ความที่สามีก็คือดาวอังคารเนี่ยนะมันเป็นกาลกินี ก็จะทำให้เขาเป็นคนเอะอะผงผาง ชอบวางอำนาจ ทำท่าทางใหญ่โต ก้าวร้าวมุทะลุกักขระ นิสัยไม่ค่อยดีหรอก แต่มีอำนาจ ชอบใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงผู้อื่น แม้แต่ภรรยาอยู่ด้วยก็ต้องทำใจ แต่คนราศี ตุลคนนี้ ซึ่งมีดาวพฤหัสจันทร์โดดเด่น มีดาวพุธศุกร์ กุมลัคนา ก็จะเป็นคนที่รู้จักออมชอม อดทน ที่จะอยู่กับคนที่มีนิสัยมุทะลุก้าวร้าว มันก็เลยอยู่กันไปได้นะ แต่งานครั้งเดียวนั่นแหละไม่บ่อยหรอก การเงิน <coughs> ดาวการเงินคือดาวอังคาร นะมีดาวเกตกุมอยู่ ลาภะก็คือดาวอาทิตย์กุมลัคนา ก็ไม่จนหรอกนะ แต่ดาวอังคารเป็นกาลกินีการเงินเป็นกาลกินีถามว่ามันจะมีความเสียหายอะไรไหม มันเสียหายตรงที่ว่าเป็นคนใจดีเป็นคนใจง่าย นะ ไม่หวงทรัพย์สมบัติของตัวเอง ถึงจะร่ำรวยมากมายก็สามารถแจกจ่าย ช่วยเหลือผู้อื่นได้ นะก็ถือว่าเป็นคนที่ดีมากๆที่หาได้ยากในสังคมนะดวงลักษณะแบบนี้เป็นดวงดีจริงๆเป็นทั้งดวงที่มีชะตาวาสนาดีเป็นทั้งดวงที่มีอุปนิสัยใจคอดี เป็นคนมีศีลมีธรรม ที่ดีจริงๆไม่ใช่ แกล้งโกหกหลอกลวงแบบงักปุกคุ้ง พวกผู้ดีจอมปลอมอะไรแบบนั้นไม่ใช่ดวงนี้เป็นคนดีจริงๆนะ ส่วนดาวเสาร์ เสาร์ซึ่งเป็นอุจจวิราช อยู่ ราศีกัน มันจะส่งผลยังไง <coughs> ดาวเสาร์ไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็เป็นลักษณะของดาวที่อับ ไม่ค่อยจะ ให้คุณให้โทษอะไรเท่าไหร่นะ แม้แต่ญาติโกโหติกา ก็ ไม่ค่อยจะสุงสิงอะไรกับใครไม่ค่อยจะยุ่งอะไรกับใคร เป็นคนที่ออกจะ เก็บตัวหยิมๆนะ ดาวเสาร์ เกิดวันพุธนะ <coughs> ดาวเสาร์ในเรือนพุธ เป็นดาวอายุ ดาวเสาร์เป็นดาวอายุแต่ก็อยู่ในภพวินาศ ก็บ่งบอกถึงเรื่องของสุขภาพ ก็อาจจะ เดี๋ยวนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่ไม่เป็นไรหรอก แต่อายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันก็อาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันเรื้อรังที่รักษาไม่ค่อยหาย แต่ก็ไม่ตายสักทีอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> อันนี้คือดาวอายุในภพวินาศแต่ว่าเป็นดาวที่มีตำแหน่งมาตรฐาน ดวงนี้เป็นอุจจาวิราช ถ้าดึงเข้ามานิดหนึ่งก็กลายเป็นว่าดาวเสาร์มาอยู่ราศีตุลกุมลัคนา ถ้าเสาร์เป็นราศีตุลอยู่ราศีตุลกุมลัคนาก็ยิ่งเป็นคนที่มีอายุยืนนะอายุ 80 90 100ไม่ค่อยตายสักทีอะไรประมาณนั้นนะ แต่ทีนี้ ดวงชะตาเนี่ยนะเมื่อนวาง <coughs> เกิด เป็นดาว อยู่ในนวางศุกร์ราศีตุล ก็บ่งบอกถึงว่า เวลาเกิดนั้นแน่นอน ดังนั้นดาวเสาร์อยู่ในราศีกันก็ต้องถือว่าแน่นอนด้วยเช่นกัน กัมมะของดวงนี้คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์ ไปกุมลัคนาอยู่ราศีกุมกุมดาวพฤหัสด้วย นะ ความที่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกัมมะการงานก็เป็นการงานที่ดีที่โดดเด่นมีชื่อมีเสียง เป็นงานที่ชอบอกชอบใจ คือถูกใจ ถ้า ไม่เป็นครูก็ต้องเป็นหมอหรือเป็นพยาบาลอยู่ในกลุ่มงาน3ชนิดนี่แหละนะ ได้รับความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่ดีนะสามารถไต่เต้าขึ้นไปสู่จุดที่สูงสุดของหน้าที่การงานได้ใช่ไหม เช่นอยู่กระทรวงไหนก็อาจจะก้าวขึ้นไปเป็นถึงปลัดกระทรวง ของกระทรวงนั้น ทำไมจึงว่าขึ้นถึงปลัดกระทรวง ก็เพราะว่าดวงนี้มันเป็นดาวคู่ธาตุ ถ้า ดาวมันไม่ถึงเป็นคู่ธาตุมันขึ้นสู่จุดสูงสุดไม่ได้ นะดาวจะมีตำแหน่งอะไรดีขนาดไหนถ้ามันไม่ได้กุมคู่ธาตุ ไม่ได้เป็นคู่ธาตุขึ้นสู่จุดสูงสุดยาก เพราะนั้น ดวงดาวของคน ที่เป็นใหญ่เป็นโตเมื่อเราจับมาวางแล้วมันก็จะมีดาวคู่ธาตุนะที่ครบแทบจะทุกคู่ ยิ่งครบ ความสำเร็จทางหน้าที่การงานของเขาก็จะยิ่ง รวดเร็วเราไม่ค่อยจะมีอุปสรรคเท่าไหร่ ดาวมฤตยู อยู่ในราศีมีนอยู่ในภพอริ ก็เป็นดาวกินศัตรู นะใครคิดร้ายมักจะมีอันเป็นไปโดยไม่ต้องไปทำอะไร จึงเป็นคนที่ไม่ค่อยมีศัตรู ถึงมีศัตรูคนคิดร้ายก็มักจะมีอันเป็นไปโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไร ภพสุภะคือดาวพุธ สุภะนี่คืออะไรอ่ะก็คือความดีความงามความสุขสมบูรณ์ เมื่อดาวพุธมากุมลัคนา กุมดาวอาทิตย์กุมดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุก็ทำให้เป็นคนที่มีความสุข หาความทุกข์ไม่ค่อยได้ ดาวทุกข์คือดาวเสาร์มันไปอยู่ในภพวินาศแบบนั้น ก็ทำให้เจ้าชะตาไม่ค่อยจะมีความทุกข์ เป็นคนไม่พูดแล้วยังไม่พอ ยังเป็นคนที่ไม่มีความทุกข์นะมีสติปัญญาที่สามารถรักษาจิตใจตัวเองได้ ดวงแบบนี้ไปฝึกกรรมฐาน จะได้ปัญญาในการหลุดพ้นทุกข์ได้โดยง่าย ดาวลาภะคือดาวอาทิตย์กุมลัคนาก็โอเคอยู่แล้วนะก็หาเงินง่าย ไม่ว่าจับอาชีพอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะ ดาวอังคารการเงินไปอยู่ในภพลาภะ ก็บ่งบอกถึงการหาเงินง่าย ยิ่งได้สามี ซึ่งมียศถาบรรดาศักดิ์สูงก็ยิ่งหาเงินได้ง่าย แต่เจ้าชะตาเป็นคนใจบุญสุนทาน มีเงินแล้วก็ชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อผู้อื่นทำบุญให้ทานกับพระกับวัด กับคนกับสังคม ซึ่งตกทุกข์ได้ยากอะไรแบบเนี้ยนะ ถือว่าเป็นดวงที่ดีมากๆดวงหนึ่ง ดาวราหู อยู่ใน เจ้าเรือนปุตตะ นะเป็นสี เสร็จแล้วก็แลกเรือนกับพฤหัส ถ้ามีลูกก็ได้ลูกดีมากๆเลย ลูกก็เขาเรียกว่า ขึ้นสู่จุดสูงยอด นะได้ดิบได้ดีกันทุกคนนิสัยก็ดี ก็ถือว่าเป็นคนมีบุญนะ ได้ลูกดีเนี่ยมีบุญ ถ้าได้ลูกชั่วแล้วก็ตกนรกทั้งเป็นนะ อันนี้ได้ขึ้นสวรรค์เพราะลูก ก็ ดาว ตีภพกระทบดาวครบแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำนายอะไร ถ้าสงสัยก็โทรมาถามนะ